พี่น้องพี่น้องมากินนำกันนำกันนำกัน ลมหนาวพัดวีวีไผอยากแนวเปรี้ยวมาเด้อพี่น้องหาแนวกินอีกแล้วโอ้ยข้ออ้างเนาะอากาศเย็นๆจังซี่ต้องหาแนวกินพะนะ หึ ข้ออ้าง หากินเบิดปีเบิดชาติ อ้าง ฝนตกก็กินว่าซั่น ลมหนาวก็กิน อากาศร้อนก็กิน อืม มีข้ออ้างในการกินตลอด ซื้อมาจากเซเว่นนะคะ โอ้ย ทุกอย่างมีบริการในเซเว่น <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวไปล้างก่อนเด้อ ลองเฉือนแบบแผ่นมันจะเป็นจั่งใด เฉือนบางไหม มันกินง่ายปะ เป็น ว่าเปรี้ยวกำลังดีแท้เนาะ อืม หอมยางนิดๆไหม เนาะ มะม่วงเนี่ยมันต้องได้ เปรี้ยว เหมาะสม โอ้ ไปทำน้ำปลาก่อนเด้อ ไปทำที่จิ้มก่อนเด้อ มาทำพริกเกลือนี่ผงชูรสน้ำตาลพริกป่นข้าวคั่วกุ้งแห้ง ว้า ว้า เติมน้ำปลา นิดหน่อยย่านเค็มแห้ง พระเอกก็คือน้ำปลาร้าโอ้มาตักยากแค่นอกบ้านนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเอ่อ ตักปลาร้าให้คักๆก่อนเด้อ เดี๋ยวเราก็สิใส่หัวหอมนำ เดี๋ยวขออนุญาตทำน้ำจิ้มก่อนนะ เราต้องมีความสุขในการกิน โอ้ยล้นอีกบ่ล้นอีกบ่ เฮ้ย เดี๋ยวเรากินเผ็ดกินเปรี้ยวเดี๋ยวเราก็กินหวานนิดหน่อย อ้าว แนวจิ้มพร้อมค่ะพร้อมหมักม่วงก็พร้อมหลาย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 มา พี่น้องพี่น้องมากินนำกันนำกันนำกัน โอ้ย อย่างสดอย่างดีอย่างคุณภาพเลยนะเนี่ย อืมจำไม่ผิดนะยี่สิบห้าบาทสองลูกเนี่ยถ้าไปซื้อเป็นลูกกันจากรถเข็นกับลูกก็ยี่สิบบาท เปรี้ยวกำลังดี มันเป็นมะม่วงใส่ยำอ่ะ คุณภาพระดับคัด คัดเกรดเนาะเขาถึงเอามาลงเซเว่นไหม อืม อืม <coughs> มีความสดใหม่แน่นอน อืม มันก็มีให้กินตลอดนะมะม่วงดิบเนี่ย เออ ไม่รู้พันธุ์อะไรเป็นพันธุ์อะไร อืม นึกว่ามะม่วงสุกมะม่วงดิบมีให้กินทั้งปี คนชอบกินอย่างปาริดาก็เลยต้องอยู่กรุงเทพไง กินเผื่อพี่เผื่อน้องแล้วเด้อ อืม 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 เฮลิคอปเตอร์ไหม เอาทั้งรถทั้งเรือ เอา สนั่นหวั่นไหว อืม อืม ดูกันแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ อืม เนื้อดื่มน้ำล้างคอหน่อยดิ อืม อืม ลาเพื่อนๆไปก่อนเด้อ Thanks so much, my friend. See you next video. Bye bye.